ค่ะพบกับช่องแม่ดากกอกนะคะ
หลวมดึงให้มันแน่นๆเออเออเอาเอาโอเคเจ้าเจ้า
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ว่ามันหลวม
เฮ็ดอีหยังอันนี้นะ
มันสายมันหลวม สายมันหลวม เอาอีกทีอีกทีนึง
หัวจังใน ในเฮ็ดหยัง
ฮะ เขาจำแบบเขาจำแบบนะสตาร์ทรถติด
อ๋อแบตหมดบ่
เออแบตมัด ว่าอีหยังเขาแค่เขาแค่มันเป็นตะแลนแท้
โอ้ยเนาะ
แอร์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 บอกไง
เนี่ย
ถ่ายมาด้วยสักพักก่อน สักพักก่อน
หน้าดำแล้วบอก คอยที่ถามเขาเขายังมาสั่ง เจ้าเจ้าเจ้าโพสนี่นี่นี่นั่นที่ออกได้ โอ้หลวมเนาะเนาะมันหลวม
มันหลวมมันหลวม
มันหลวม
เอามันก็มามันกำลังมัดไป
ดับก่อนดับก่อน
บติดพี่น้อง เอาเลยเอาลิ้นแตะๆดูก่อนเฮ้
ลิ้นแต่ถ้ามันหึ่นๆน่ะแสดงว่าไฟแรง
อ่าลองลองเอาลิ้นแตะดูก่อนพี่ยอด
อะไรอย่าง
มันบ่ได้เราเสือกมามัด
อาจารย์ในบ่
ฮะ
อาจารย์ในบ่
นี่สูตรนี้ใช้ได้นะถ้าไฟฟ้าดับหรือว่าอะไรถ้าอยากรู้ว่าไฟมาหรือยังนะเอา
เหรอ
เอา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 
ลิ้นแตะ
อ๋อ
เสือก
ตรงขั้วมัน
เอาเสือกมามัดทางใต้ได้บ่นี่
แล้วตรงนี้เอาใช้ลิ้นเลยเนาะ
ใช้ลิ้นเลยรับรอง
รู้รู้รสเลย
โอ้ยอย่ามันดันกับบ้านน่ะ
พอง
บ่
ลิ้นกินข้าวไม่ได้อีกยาว
คิด คิดว่ารู้รส
ก็อยากเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเอาหัวซื่อๆนี่ละไม่มีหยังดอก
หยอกเล่นเล่นกัน
เดี๋ยวสิแกะออกยาก
เอาเอาแน่นั่นแล้วก็สตาร์ทรถก็ได้บ่ติดเครื่องก็ได้
เดี๋ยวเด็กน้อยเขาไม่รู้เขาจะลองชิมดู
เอาดึงดึงแน่นๆอย่าให้
ถ้ามันเข้าน่ะ
ก็ต้องสตาร์ทกับมาจ๋ามันจะเข้าว่ะ
มันหลวมดึงให้มันแน่นๆนะ
ที่จริง นี่มันได้โพสต์นี่โพสต์เพราะว่ามันเข้ามันแล่นเข้าเข้าที่ไฟน่ะ
อันที่จริงแบตนี่มันน่าจะเสื่อมเลยได้น่าจะเปลี่ยนใหม่ ติดแล้วก็ไปไปซื้อแบตใหม่เลย
ตรงนี้บ่ พอ เอาตรงนี้เนาะ
โอ้ยมันก็เสื่อมแล้วเปิดไว้เบิดคืน
โอ้แสดงว่าแบตไม่ได้เสื่อมเปิดเอาไว้
เปิดมิกละไว้แต่กี้เปิดสมิก
<laughs>
โอ
ละไว้ลืม
เปิด้ไว้แต่เช้าจนจนเท่าเดี๋ยวนี้แหละ
โอ
โอ้ทางนั้นก็ส้มควรแล้ว
ยเปิดแล้วลืมปิด
เออเปิด
ลืมเปิดสวิตช์
เปิดแบต
กุญแจแล้วลืมปิด
อ๋อเปิดอ๋อ
อ่า
รถของแม่ดาก็เหมือนกันมอเตอร์ไซค์น่ะ
อืม
อ่ะ
เปิดแล้วก็ลืมปิด
จ้ะ
อ่าถ้าเปิดแล้วลืมปิดก็
กสิกรไทย
อ่า
จะประมาณนี้แหละแบตมันไม่ได้เสื่อมหรอก
ต้องได้เปลี่ยนแบตใหม่เลย มันเสื่อม
มันหยัง
แต่แต่น่าจะได้ใกล้เปลี่ยนเหมือนกันนะแบทน่าจะเมินอ่ะเดี๋ยวจำมาได้ขี่
มันหมด
แบตเริ่มจะไม่โอเคแล้ว
เป็นอย่างเดียวแล้วครับเป็นอย่างเดียว
ก็ลุ้นนะฮะว่าจะติดหรือเปล่านะผมลุ้นจนเยี่ยวเหนียวแล้วนะฮะ เอฟ ซี
ติดครับติดติดครับน้องนายครับผม
รายงานถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮัลโหลจ้า กสิกรไทยนะคะ
อืม
ไป
บอกเลขเขาแล้วบอก
เอาที่เนี่ย
เลขที่เอาเลขเลขที่ใบธนาคารหนึ่งสองศูนย์
อ่าอยู่อยู่
อืมเห็นบ่
สองเก้าหนึ่งหนึ่ง
น้องไม้ของพี่กี่วิของแม่กี่วิแล้วดูแล้ว
สองห้าเจ็ด
มันสิยังอยู่
โอ้อีกยาวอีกนาน
อ้าวสตาร์ทสตาร์ท
นางคำใส
อ่ะสตาร์ท
นาคดา
พอต้องสตาร์ทคุณเข้ามาก็ขอสายไฟน้อย พอต้องสตาร์ทคุณก่อน
แบตหมดนะคะ ก็เลยต้องมา
นาคดาฮอน
ชาร์จแบตของพี่
อ่ะ ก็จะสตาร์ทกันอีกทีหนึ่งนะฮะ
จันหอมนะคะ
เพิ่นก็
จ้ะห้า
จะลืม
มาใช้แบ
จ้า
ปิดกุญแจอีกนะฮะ
ตพี่จันหอม
ครับผม
เอาลองเบิ้งมาดิ
อ้าวได้แล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึง้ให้มันตึงก่อน
ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเคโอเค
โอเค ได้แล้วนะคะ ขอความช่วยเหลือนะคะ ขอความช่วยเหลือจากพี่จันหอมนะคะเนื่องจาก
ได้แล้วได้แล้ว ติดแล้วติดแล้ว
แบตหมดนะคะเปิดกุญแจไว้
ติดแล้วบ่หรือโอเคบ่ติด
ประตู
เจ้าขอบคุณเจ้า
บ่โอเคติดบ่
ดึงออกดึงออก
ใจยุ่ง ก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงออกมันตีตาตีตาแล้ว
ก่อนดึงก่อนก่อนดึงก่อนก่อนรับเกี่ยวก่อนก่อน
เติบดึงอยู่พี่น้อง
ก่อนรับเกี่ยวนะคะ
มันตัวยางเฮ้ยระวังมันจุกันนะมันเชือกคุณมันจะกออยู่
ฮะ ก็กลัวเหมือนกันนะเนาะไฟเนาะ
รับเกี่ยวก่อนกันนะ ก่อน
ใครจะไม่กลัว
เฮ้ยมัน
เราจะ
ไฟ
มันจะจุกัน
รับแน่น่ะเนาะ
มันจะจุกัน
เอา
อัดคอตัวนี้ก่อน มันจะจุกัน
แล้วยายมันดูกัน
เออเอาจบปะนี่
ขอบคุณเจ้าพ่อ
โอ้เป็นไรย้อน
ใจเจ้าขอบคุณเจ้าพ่อขอบคุณใจน้องใจน้อง
นี่นะคะขอความช่วยเหลือสำเร็จแล้วนะคะ
กำลังใจเข้าใจแม่นะ
แล้วนะฮะ
เนี่ยต้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เราปรุงอ่ะ น้ำกันที่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ
น้ำกันที่ใส่ น้ำ น้ำมันนั้นอ่ะ
มันเป็นแบตแห้งหรือเปล่าผม
น้ำอะไร
แบตแห้งหรือเปล่า
แบบแห้งเหรอ
แบตแห้งมันไม่มีใส่น้ำกันนะ น้องในแบตแห้งหรือแบตน้ำ
ค่ะลุงก็จะเดินทางไปส่งของแล้วนะคะ
ดูได้
เออถ้าแบตแห้งมันไม่มีน้ำกันนะ
แบบแห้ง
แบตแห้ง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ในที่สุด
แห้งเหรอเนี่ย
ก็ขอความช่วยเหลือสำเร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ